สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ครัวแม่ทราย Japan ค่ะ จะพาทำแกงคั่วไก่หน่อไม้ดองค่ะ หรือว่าแกงไก่หน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองบ้านเฮานี่เองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะสำหรับการทำแกงไก่ในวันนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ใบมะกรูดค่ะ พริกแดง พริกชี้ฟ้าแห้ง และก็รวมมาถึงตะไคร้นะคะ จ้าวันนี้ครัวแม่ทราย Japan นะคะ ใช้เป็นไก่เหนียวนะคะ ไก่เหนียวหรือว่าไก่แก่บ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีนี่เลยจ้า ใบมะกรูดฉีกนะคะ ต้นหอมหั่นเป็นท่อนจ้า แล้วก็พริกเขียวนะคะ พริกเขียวสดค่ะ และนอกจากนั้นก็ยังมีนะคะ นี่เลยค่ะ หน่อไม้ดองนะคะ หรือว่าหน่อไม้ส้มบ้านเฮานะคะ อยู่ต่างประเทศนะคะก็สามารถหาซื้อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้ค่ะ อาหารอีสานบ้านเฮานะคะ วันนี้ใช้เป็นหน่อไม้ดองแบบกระป๋องนะคะ มาดูเครื่องปรุงกันเลยจ้าว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ น้ำปลานะคะ ผงชูรสค่ะ น้ำตาลค่ะ แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ เสร็จแล้วเรามาทำกันเลยนะคะ เริ่มจากการตั้งหม้อแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปนะคะ ที่เราปั่นไว้นะคะ หรือว่าใครจะนำไปโขลกก็ได้ค่ะ ตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ คั่วพริกแกงให้หอมจ้า ให้พริกแกงมีกลิ่นหอมนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ไก่เหนียวลงไปจ้า ใส่ลงไปเลยจ้า แบบนี้นะคะ แล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันจ้า คั่วไปได้พอประมาณนะคะ เราก็จะเอานี่เลยค่ะ ใบมะกรูดฉีกนะคะ ใส่ลงไปด้วยค่ะ เพื่อว่าเนื้อไก่กับเครื่องแกงนะคะ จะได้มีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นนะคะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากนั้นถ้ารู้สึกว่าน้ำแห้งหรือว่าหม้อเราเริ่มแห้งนะคะ แล้วก็สามารถเติมน้ำลงไปได้ค่ะ สัก1ถ้วยตวงนะคะ เนื่องจากว่ามื้อนี้นะคะเราใส่เป็นไก่เหนียวจ้า ก็เลยต้องได้ใช้เวลาต้มต่อไปอีกประมาณ 25-30 นาทีค่ะ จนกว่าเนื้อไก่จะเปื่อยนะคะ แต่ถ้าใส่เป็นไก่เนื้อธรรมดานะคะ ก็อาจจะใช้เวลาลดลงมาก็ได้ค่ะ จ้า หลังจากนั้นนะคะ เฮาใส่เกลือไปสักครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปแล้วนะคะ เพื่อว่าเกลือสิเฮ็ดให้ไก่ของเฮาเนื้อนุ่มขึ้นมานะคะ แล้วก็สิได้มีความกลมกล่อมยิ่งขึ้นค่ะ ต่อจากนั้นจ้า ใส่ไปเลยจ้า หน่อไม้ดองนะคะ หรือว่าหน่อไม้ส้มบ้านเฮาใส่ลงไปค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะค่ะ กลิ่นหอมก็เริ่มออกจ้า เสร็จแล้วเรามาปรุงกันเลยจ้า นี่คือน้ำปลาค่ะ ผงชูรส น้ำตาลจักหน่อยแน่ เพื่อว่าสิได้เฮ็ดให้รสชาติแบบอ่อนลงมา หรือว่ากลมกล่อมยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะ เฮาก็ลองซิมเบิ่งจ้า ว่ารสชาติถูกใจหรือเปล่านะคะ หรือว่าเฮามักไปรสชาติแบบนี้นะคะ ถ้าซิมเบิ่งแล้วนะคะ ถ้าว่าบ่เปรี้ยวหรือว่ามันยังบ่ส้มนะคะ เฮาก็สามารถใส่น้ำบักนาวลงไปได้จ้า นี่คือน้ำมะนาว เติมลงไปได้เลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้ในกรณีพิเศษแล้วนะคะ แล้วแต่คนชอบค่ะ ถ้าใครที่ชอบเปรี้ยวแล้ว ความเปรี้ยวของหน่อไม้ดองแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าหากว่าใครอยากจะใส่เพื่อเพิ่มรสชาติให้เปรี้ยวยิ่งขึ้นก็ใส่ได้ค่ะ และก็สุดท้ายแล้วนะคะ มาใส่เครื่องเคียงนะคะ หรือว่าสิ่งที่เราเตรียมไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ต้นหอม พริกสดนะคะ ลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นี่แหละค่ะ ผักเริ่มจะสุกแล้วนะคะ นี่คือแกงไก่ หรือว่าแกงคั่วไก่หน่อไม้ดองนะคะ ครัวแม่ทราย Japan ค่ะ ลองทำทานกันได้นะคะ สูตรนี้อร่อยทีเดียวค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่คือแกงคั่วไก่หน่อไม้ดองค่ะ ครัวแม่ทราย Japan นะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านที่รับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับคลิปหน้าจะทำอะไรต่อนั้นนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ